สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนักร้องลูกทุ่งหญิงท่านหนึ่ง ชื่อของเธอนี่น่าจะยังคุ้นหูหลาย ๆ คนอยู่ ดวงจันทร์สุวรรณีครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันเป็นเหมือนภาพรวมสั้น ๆ นะครับ ให้เห็นภาพรวมชีวิตแล้วก็ผลงานของเขา ซึ่งก็น่าสนใจดี เพราะมันสรุปประเด็นสำคัญๆที่ทำให้คนรู้จักเธอ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือลองมาดูกัน มาทำความเข้าใจองค์ประกอบต่างๆ ที่ทำให้คุณดวงจันทร์สุวรรณีเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงขึ้นมา จากข้อมูลที่เรามีตรงนี้นะครับ เอาล่ะ มาลองแกะข้อมูลนี้กันดู
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เวลาเราพูดถึงศิลปินที่ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในวงการลูกทุ่ง เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียวเนอะ มันสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งวงการเพลง สังคมตอนนั้นด้วย คือการที่ศิลปินคนหนึ่งจะดังขึ้นมาได้เนี่ย มันมีปัจจัยเยอะมากค่ะ
ใช่เลยครับ อย่างประเด็นแรกเลยที่ข้อมูลบอกชัดๆ ก็คือ ดวงจันทร์สุวรรณีเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนหนึ่ง คำว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยมันอาจจะฟังดูธรรมดาธรรมดานะครับสำหรับคนวงการบันเทิง แต่ถ้าในสายลูกทุ่งล่ะครับ การไปถึงจุดนั้นได้ มันมีความหมายเฉพาะตัวยังไงบ้างครับ
การที่ถูกระบุว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่คนรู้จักนะคะ คือวงการลูกทุ่งเนี่ยศิลปินเยอะมาก หน้าเก่าหน้าใหม่ การแข่งขันก็สูงใช่ไหมคะ การจะสร้างชื่อให้คนยอมรับจริง ๆ ในวงกว้าง มันต้องมีทั้งพรสวรรค์ เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ การเลือกเพลงที่ใช่ที่โดนใจคนฟัง และที่สำคัญเลยคือความสม่ำเสมอ ทั้งผลงาน การออกสื่อ การที่ข้อมูลนี้ยืนยันสถานะเขาก็แปลว่าเขาต้องผ่านอะไรพวกนี้มาเยอะค่ะ
อ๋อ หมายความว่าไม่ใช่แค่แบบ อุ๊ย ร้องเพลงเพราะจัง จบ แต่ต้องมีอย่างอื่นด้วยเยอะแยะเลย ที่จะทำให้คนจำได้นานๆ ยอมรับนาน
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนกับการสร้างแบรนด์ตัวเองในวงการเลยก็ว่าได้นะ ต้องมีทั้งความสามารถ การจัดการที่ดีแล้วก็อาจจะจังหวะเวลาด้วย การที่ได้รับการยอมรับระดับโด่งดังเนี่ย มันบอกว่าเขาเชื่อมต่อกับคนฟังจำนวนมากได้จริง ๆ ซึ่งนี่เป็นหัวใจสำคัญของเพลงลูกทุ่งเลยนะคะ ที่มันเล่าเรื่องชีวิตความรู้สึกของคนทั่วไป
ๆ พอพูดถึงการเชื่อมต่อกับคนฟังเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเพลงใช่ไหมครับ ซึ่งข้อมูลก็ให้รายชื่อเพลงฮิตมาด้วย ตรงนี้เริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อย ๆ แล้ว มีเพลงโชว์เบอร์ไม่โชว์ใจ รองูเข้าฝัน แค่อยากให้รู้ว่ารัก แล้วก็อยากมีใครให้คิดถึง โอ้ แค่ฟังชื่อเพลงก็รู้สึกว่า เออมันหลากหลายดีนะครับ
ใช่ค่ะ รายชื่อเพลงฮิต4เพลงนี้ที่เขาหยิบมาก็น่าสนใจมากนะ คือ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ แค่มีเพลงฮิตเพลงเดียวก็ว่ายากแล้วนะคะ แต่นี่คือมีหลายเพลงที่ถูกพูดถึงพร้อมกันแบบนี้ มันก็บอกถึงความสำเร็จที่ต่อเนื่อง แล้วก็ฐานแฟนเพลงที่น่าจะแข็งแรงพอสมควร แล้วลองดูชื่อเพลงสิคะ มันมีความแตกต่างกันอยู่นะ
จริงด้วยครับ อย่างโชว์เบอร์ไม่โชว์ใจ นี่ชื่อเพลงดูแบบทันสมัยเนาะ มีกลิ่นอายยุคที่แบบมือถืออะไรพวกนี้เริ่มเข้ามามีบทบาท
ใช่ใช่
ขณะที่รองงูเข้าฝันนี่ฟังแล้วนึกถึงความเชื่อไทยๆ เรื่องเล่าชนบทอะไรแบบนั้น
อืม ใช่เลยค่ะ
ส่วนอีกสองเพลงแค่อยากให้รู้ว่ารักกับอยากมีใครให้คิดถึง ก็เหมือนจะเป็นเพลงรักคนละมุมเลย การมีเพลงหลายแนวแบบนี้ มันส่งผลต่อภาพลักษณ์ศิลปินยังไงบ้างครับ
การมีเพลงฮิตที่หลากหลายแบบนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบมากๆเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าศิลปินคนนี้เนี่ยสามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้หลายแบบนะทำให้เข้าถึงคนฟังได้กว้างขึ้น คนฟังอาจจะชอบเพลงสนุกๆแบบโชว์เบอร์ไม่ชอใจ หรือบางคนอาจจะอินกับเพลงเศร้าๆซึ้งๆ อย่างแค่อยากให้รู้ว่ารักก็ได้ การมีเพลงหลายรสชาติในมือเนี่ย มันทำให้ศิลปินไม่ถูกตีกรอบภาพลักษณ์เดียวค่ะ แล้วก็ยังเพิ่มโอกาสที่เพลงใดเพลงหนึ่ง จะกลายเป็นเหมือนเพลงประจำตัว ที่พอนึกถึงชื่อดวงจันทร์สุวรรณีแล้วจะนึกถึงเพลงนี้ขึ้นมา
เหมือนกับว่าเขาเป็นตัวแทนถ่ายทอดความรู้สึกได้หลายแบบของผู้คน ไม่ว่าจะรักชีวิต หรือแม้แต่เรื่องติดตลกนิดๆอย่างรองงูเข้าฝัน
ใช่ค่ะ แล้วเพลงฮิตพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่าย ๆนะคะ การที่เพลงเพลงหนึ่งมันจะฮิตในวงการลูกทุ่งได้เนี่ย มันต้องผ่านการยอมรับจากสถานีวิทยุ รายการเพลงต่างๆ รวมถึงการแสดงสดที่ต้องไปเจอแฟนเพลงตามงานต่างๆ ด้วย เพลงเหล่านี้ก็เลยเหมือนเป็นเครื่องการันตีว่า ดวงจันทร์สุวรรณีไม่ใช่แค่มีผลงานนะ แต่ผลงานนั้นน่ะได้รับการยอมรับ ถูกใจคนฟังจริง ๆ ซึ่งข้อมูลนี้ก็ตอกย้ำความสำคัญของเพลงเหล่านี้ในเส้นทางอาชีพเขา
ฟังดูแล้วการมีเพลงฮิตหลายเพลงนี่เป็นเหมือนเสาหลักสำคัญเลยนะครับ แล้วนอกเหนือจากตัวเพลงมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่ข้อมูลชี้ให้เห็น
มีค่ะ อีกประเด็นที่ข้อมูลนี้ให้ความสำคัญคือเรื่องสังกัดค่ายเพลง ที่ระบุว่าดวงจันทร์สุวรรณีเคยอยู่ในสังกัดแกรมมี่โกลด์แล้วช่วงนั้นก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆ ต่อเนื่องเลย ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ
แกรมมี่โกลด์นี่คือค่ายลูกทุ่งยักษ์ใหญ่เลยนะครับ การได้ไปอยู่กับค่ายใหญ่แบบนี้ มันส่งผลยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะกับวงการเพลงลูกทุ่ง
อ๋อค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวม การได้เซ็นสัญญากับค่ายใหญ่อย่าง Grammy Gold ในช่วงเวลานั้นนะ ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญของศิลปินลูกทุ่งหลายคนเลยค่ะ คือ Grammy Gold เขามีทั้งทรัพยากร ความเชี่ยวชาญในการทำเพลงลูกทุ่งให้มีคุณภาพสูง ทีมงานเบื้องหลัง นักแต่งเพลง โปรดิวเซอร์ คือเขาเข้าใจตลาดลูกทุ่งดีมาก การได้ร่วมงานกับค่ายใหญ่ มันก็เลยมักจะหมายถึงการได้รับการสนับสนุนเต็มที่นะคะ
การสนับสนุนที่ว่านี่มันครอบคลุมอะไรบ้างครับ นอกจากเรื่องทำเพลง
โอ้ เยอะเลยค่ะ ตั้งแต่การผลิต MV ดีๆ การวางแผนโปรโมตตามสื่อต่างๆ วิทยุ ทีวี หรือช่องทางอื่น ๆ ที่เข้าถึงคนเยอะ ๆ รวมถึงโอกาสขึ้นเวทีใหญ่ ๆ คอนเสิร์ตใหญ่ หรือทัวร์คอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้มันช่วยส่งเสริมให้ศิลปินเป็นที่รู้จักในวงกว้างได้เร็วขึ้น การที่ข้อมูลบอกว่าเขามีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องช่วงอยู่ Grammy Gold ก็สอดคล้องกับระบบค่ายใหญ่เลยค่ะ ที่มักจะมีแผนปล่อยงานชัดเจน
ก็คือค่ายใหญ่ไม่ได้ให้แค่คุณภาพเพลง แต่ยังช่วยเรื่องการตลาด การสร้างโอกาสให้ศิลปินได้โชว์ของเรื่อยๆ ด้วย
ถูกต้องค่ะ มันเป็นเหมือนระบบที่เกื้อหนุนกัน ศิลปินเก่งๆ พอได้การสนับสนุนดีๆ ก็ยิ่งดังขึ้นไปอีก การมีผลงานต่อเนื่องมันก็ช่วยรักษาแฟนเพลงเดิม แล้วก็สร้างแฟนเพลงใหม่ๆ ทำให้ความนิยมมันอยู่ได้นานขึ้น ซึ่งการร่วมงานกับ Grammy Gold ก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญมากๆ ที่ทำให้ดวงจันทร์สุวรรณีทั้งรักษาและต่อยอดชื่อเสียงได้มั่นคงในช่วงนั้น อย่างที่ข้อมูลบอกมาเลยค่ะ
แสดงว่าเส้นทางของเขาจากข้อมูลที่เราดูๆกันมาเนี่ย มันมีทั้งเรื่องความสามารถส่วนตัวที่ทำให้เด่นขึ้นมา มีเพลงฮิตที่โดนใจคนเยอะแยะ แล้วก็ยังมีการสนับสนุนจากองค์กรใหญ่ที่ช่วยดันอย่างเป็นระบบด้วย
ใช่ค่ะ องค์ประกอบพวกนี้มันทำงานด้วยกันหมดเลย ความดังมันไม่ได้มาจากอย่างใดอย่างหนึ่ง เพลงฮิตอาจจะจุดกระแสให้คนรู้จัก แต่การสนับสนุนจากค่ายก็ช่วยให้กระแสมันอยู่ได้นาน ขยายวงกว้างออกไป แล้วก็แน่นอนความสามารถของศิลปินเองก็เป็นพื้นฐานสำคัญ ที่ทำให้ถ่ายทอดเพลงออกมาได้ดี น่าประทับใจ
พอเราเอาข้อมูลแต่ละส่วนมาต่อต่อกันแบบนี้ ก็เริ่มเห็นภาพรวมชัดขึ้นนะครับ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร คือจากที่เราลองแกะข้อมูลดวงจันทร์สุวรรณีวันนี้เนี่ย เราก็เห็นว่าภาพของเขาในฐานะนักร้องลูกทุ่งหญิงที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มันก็ประกอบมาจากส่วนสำคัญสำคัญคือ 1. การยอมรับในความสามารถที่ทำให้เขาโดดเด่นขึ้นมา 2. มีเพลงฮิตที่เป็นเหมือนลายเซ็น อย่างน้อยก็ 4 เพลงที่เราคุยกัน โชว์เบอร์ไม่โชว์ใจ รองูเข้าฝัน แค่อยากให้รู้ว่ารัก อยากมีใครให้คิดถึง และ 3. การเคยอยู่ค่ายใหญ่อย่างแกรมมี่โกลด์ที่ช่วยสร้างผลงานต่อเนื่องแล้วก็ผลักดันสู่ความสำเร็จ
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้ามองภาพรวมนะ ข้อมูลที่เรามีถึงจะสั้นๆ แต่มันก็ฉายให้เห็นปัจจัยสำคัญสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จของศิลปินลูกทุ่งไทยท่านหนึ่ง ได้ชัดเจนเลย ทั้งพรสวรรค์ที่สะท้อนผ่านการเป็นที่รู้จัก ยอมรับ ผลงานที่จับต้องได้เป็นที่นิยมคือเพลงฮิต แล้วก็โครงสร้างการสนับสนุนจากอุตสาหกรรมดนตรีก็คือค่ายเพลง องค์ประกอบเหล่านี้พอมาเจอกัน มันก็หล่อหลอมให้ดวงจันทร์สุวรรณีเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิง ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างที่ข้อมูลบอกไว้จริง ๆ ซึ่งก็น่าจะเป็นภาพจำที่หลายคนมีต่อเขานะคะ แต่ว่า พอเราดูจากข้อมูลแค่นี้มันก็อดไม่ได้ที่จะทำให้เกิดคำถามต่อนะคะ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้น คือข้อมูลบอกเราว่าเพลงพวกนั้นน่ะฮิต แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดคำถามที่ยังค้างคาใจแล้วข้อมูลชุดนี้ก็ไม่ได้ให้คำตอบก็คือว่า อะไรคือหัวใจจริง ๆ หรือมนต์เสน่ห์แท้ๆ ของเพลงอย่างโชว์เบอร์ไม่โชว์ใจ ร้องงูเข้าฝัน แค่อยากให้รู้ว่ารัก หรืออยากมีใครให้คิดถึง มันคือเนื้อร้องที่บาดลึกหรอ หรือทำนองที่มันติดหูมากๆ หรืออาจจะเป็นเสียงร้องการถ่ายทอดที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ของดวงจันทร์สุวรรณีเองที่ทำให้เพลงเหล่านี้มันเข้าไปอยู่ในใจคนฟังได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็ยังถูกพูดถึงกันอยู่ อันนี้น่าสนใจนะคะ เป็นคำถามที่อาจจะต้องลองกลับไปฟังเพลงเหล่านี้อีกครั้ง หรืออาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มกันต่อนะคะ